สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หก ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ ในหน้า หกสิบสี่ และ หกสิบห้า ค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยเนาะ อ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่างนำแผ่นกระจกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มาตัดเป็นรูปแปดเหลี่ยมที่มีขนาดดังรูป เขาก็จะมีรูปมาให้นะคะ แบบนี้นะ ผิวด้านบนของกระจกรูปแปดเหลี่ยมนี้มีพื้นที่เท่าใด ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาพื้นที่นะคะ เราจะต้องจำสูตรให้ได้ แล้วก็นำมาใช้ให้ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะตัดเนี่ย กระจกเนี่ยจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ อ่า เขาบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นำมาตัดขอบออกไป ตัดขอบออกไปเป็นขอบในลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ ทั้งสี่มุม ตัดออกไปก็จะเกิดเป็นรูปแปดเหลี่ยม การที่เราจะหาพื้นที่รูปแปดเหลี่ยมสีฟ้านี้ได้นะคะ เราก็จะต้องหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน แล้วนำมาลบด้วยพื้นที่ของกระจกที่เราตัดออกไปนะคะ เพราะว่าสูตรพื้นที่แปดเหลี่ยมเนี่ยเราไม่มีนะคะ เราจะต้องหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน ขั้นตอนที่หนึ่ง หา ครูฝ้ายย่อพื้นที่เป็นพอทอจุดนะคะ หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนที่จะตัด ก่อนจะตัดจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้สูตรว่าด้านคูณด้านนะคะ ใช้สูตรด้านคูณด้าน แต่ละด้านเท่าไหร่เอ่ย เรามาดูในรูป ส่วนตรงเนี้ยเขาให้ ยี่สิบ เซน ส่วนเล็กๆตรงเนี้ยตรงขอบด้านข้างเนี่ยคือ ห้า เซนกับ ห้า เซน รวมกันก็คือ สามสิบ นะคะ สามสิบ คูณ สามสิบ ค่ะ จะได้ออกมาเป็น เก้าร้อย ตารางเซนติเมตรนะคะ ย่อเป็นตรสมจุดนะคะ ตรจุดสมจุด จากนั้นทำขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเล็กๆตรงมุมสี่มุมนี้ก่อน แล้วก็ค่อยนำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยที่เราหาได้ เก้าร้อย เนี่ยมาเป็นตัวตั้งแล้วลบสี่เหลี่ยม อ่า ลบสามเหลี่ยมออกไปนะคะ หาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอาเป็นสี่ชิ้นเลยไหมที่ตัดออกสี่ชิ้นนะคะ ที่ตัดออกสี่ชิ้น หารวดเดียวเลยนะคะ สี่เป็นตัวนำตัวแรกนะคะ คูณกับสูตรของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง สี่คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองฐานเท่าไหร่ดูในรูปนะคะ รูปสามเหลี่ยม ฐานห้าเซนสูงห้าเซนเหมือนกัน เอาห้าคูณห้า คิดเลขออกมาได้ออกมาเป็น ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร แบบนี้นะคะ เราจะหาเฉพาะพื้นที่ของรูปสีฟ้าที่เป็นแปดเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะต้องนำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนตัดนะคะมาเป็นตัวตั้งแล้วลบออกด้วยตัดออกก็คือลบออกลบออกด้วยห้าสิบนะคะ เพราะฉะนั้น ผิว ด้านบน ของกระจก รูปแปดเหลี่ยม นี้ มีพื้นที่ เก้าร้อยลบออกห้าสิบเท่ากับ แปดร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตร จบละสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะต่อในข้อที่สองกันเลยค่ะอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ สนามในอาคารแห่งหนึ่งมีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แต่ละด้านยาวหนึ่งร้อยแปดเมตร ระยะห่างจากจุดกึ่งกึ่งกึ่งกลางของสนามถึงจุดกึ่งกลางของแต่ละด้าน ยาวเจ็ดสิบสี่เมตร สนามนี้มีพื้นที่เท่าใดก่อนอื่นเราก็วาดเลยพื้นพื้นที่ของสนามอาคารนะคะเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ครูฝ้ายก็วาด แถวนี้แล้วกัน หกเหลี่ยมนะคะหกเหลี่ยม แบบนี้ แล้วเขาก็บอกความยาวแต่ละด้านมาว่าหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดนะคะเท่ากันหมดเลยด้านเท่ามุมเท่านะคะ ระยะจากจุดกึ่งกลางมีจุดกึ่งกลางนะคะถึงจุดกึ่งกลางของความยาวแต่ละด้านแบบนี้และวัดมา เส้นครูฝ้ายใช้ เป็นเส้นสีฟ้านะคะ คือระยะเนี่ย แล้วระยะที่เขาวัดมาเนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งฉากนะคะ เจ็ดสิบสี่ เมตร ส่วนตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยแปดเหมือนกันกับด้านบนนะคะ เวลาเราสังเกตดูเนี่ยเราอาจจะดูยากแต่ให้เราแบ่งรูปนะคะแบ่งรูปหกเหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแบบนี้ ก็จะได้หกรูป แล้วเราก็คิดเฉพาะพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้ก่อนที่ครูฝ้ายขีดไว้นี่นะแล้วก็มาคูณกับหกนะคะ พื้นที่หาเลยค่ะหรือว่าเราจะหาไปทีเดียวเลยก็ได้นะคะหา พื้นที่ รูปสามเหลี่ยม มีทั้งหมดหกชิ้น ก็เอาหกมาเป็นตัวนำหน้าคูณนะคะเหมือนในข้อที่ผ่านมาที่ครูฝ้ายเคยพาทำนะ คูณกับสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง หกคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองฐานเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อ่ะดูในรูปดูในรูปเล็กๆนี้นะคะที่ชี้นะ หนึ่งร้อยแปดคือฐานความสูงเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดแล้วก็คูณความสูงเจ็ดสิบสี่อ่ะจัดการคิดเลขออกมาค่ะได้เท่าไหร่สองตัดทอนหก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สามคูณหนึ่งร้อยแปดได้เป็น สามร้อยยี่สิบสี่แล้วเอามาคูณเจ็ดสิบสี่ได้ผลคูณออกมาเป็น สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะฝึกคิดเลขด้วยนะ ต้องตั้งคูณนะคะ หน่วยเป็น ตารางเมตร ต่อรอจุดมอจุดสรุปคำตอบค่ะเพราะฉะนั้นสนามนี้ มีพื้นที่ สองหมื่น สามพัน เก้าร้อย เจ็ดสิบหก ตารางเมตร แบบนี้นะคะ โอเคจบแล้วสำหรับข้อที่สองเรามาต่อกันในข้อที่สามเลยนะคะหน้าหกสิบห้าค่ะข้อสามกับข้อสี่ สองข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ จินดาขายที่ดินแปลงหนึ่งที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว มีเส้นทแยงมุมยาวห้าสิบวาและเจ็ดสิบห้าวา โดยขายในราคาตารางวาละ สี่พัน บาท จินดาขายที่ดินแปลงนี้ได้เงินเท่าใด เราก็หาพื้นที่ก่อนของที่ดินนะคะแล้วค่อยนำมาขายนะคะ พื้นที่ของ เอ่อที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว สูตรพื้นที่ต้องใช้อะไรคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมซึ่งโจทย์ให้เส้นทแยงมุมมาสองเส้นแล้วก็โอเคเรียบร้อยเอาเข้าสูตรเลยค่ะ หาพื้นที่สี่เหลี่ยม รูปว่าว เป็นที่ดินสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ ของเส้นทแยงมุม แทนตัวเลขลงไปในสูตรเลยค่ะ ห้าสิบ นะคะแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งคือเจ็ดสิบห้าแบบนี้นะคะแล้วก็คิดเลขค่ะตัดทอนนี้หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณกับเจ็ดสิบห้าได้ผลคูณออกมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวาแต่โจทย์ไม่ได้ถามหาว่าพื้นที่ดินนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะคะไม่ได้ถามแบบนี้แต่โจทย์ถามว่าเอาไปขายแล้วตารางวาละ สี่พัน บาทเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่เราก็หาขั้นตอนที่สองค่ะนี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะ ขั้นตอนที่สองคือหาจำนวนเงิน จำนวนเงิน ที่จินดานะคะที่จินดา จะขายได้นะคะ ขาย ที่ดินได้ เท่ากับ ตารางวาละ สี่พัน มีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา คิดเลขออกมาเลย ศูนย์ สามตัว สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด บวกตัวทดสอง เป็น สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม สี่ แปด สามสิบสอง บวกตัวทดสาม เป็น สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม สี่ หนึ่ง สี่ บวกตัวทดสาม เป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นเขาก็จะขายที่ดินนี้ได้ในราคา เจ็ดล้านห้าแสน บาทนะคะ เจ็ดล้านห้าแสน บาท ใครอาจจะเอา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นตัวตั้งแล้วก็คูณกับ สี่พัน ก็ได้นะคะ การคูณสลับที่กันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบเลยค่ะ จินดา ขายที่ดิน แปลงนี้ ได้เงิน เจ็ดล้านห้าแสน บาท นะคะ เรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อข้อสุดท้ายค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะ ลุงพีมต้องการปลูกข้าวโพดบนที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีด้านคู่ขนานกันยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และ สองร้อย เมตร ซึ่งอยู่ห่างกัน แปดสิบ เมตร อ่ะดูนะคะ ตีความก่อน ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู มีด้านคู่ขนานให้มาแล้ว เพราะว่าสูตรของเราจะต้องใช้ด้านคู่ขนานนะคะ เป็นผลบวกของด้านคู่ขนานนะ แล้วก็อยู่ห่างกันเนี่ย เส้นสองเส้นนั้นอยู่ห่างกัน แปดสิบ เมตร นี่คือ ความสูงนั่นนั่นเองนะคะ ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของเรานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราหาพื้นที่ให้ได้ก่อน แล้วค่อยนำมาแปลงหน่วยเป็นไร่นะคะ หาพื้นที่ออกมาเป็นตารางเมตรให้ได้ก่อน ขั้นตอนที่หนึ่ง หา พื้นที่ ที่ดิน ของที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองสูตรค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวก ของด้านคู่ขนาน คูณสูง มาเลย เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน ด้านด้านคู่ขนานเขาบอกมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับสองร้อย ความสูงคือแปดสิบคูณไปนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสองร้อยก็คือสามร้อยยี่สิบแล้วก็เอาคูณแปดสิบคิดเลขออกมาได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้พื้นที่ออกมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะคะ อย่าลืมคิดเลขด้วยนะคะเด็กๆ ตารางเมตร แต่ เอาไปปลูกนะคะ ก็คือใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดไร่ละ เขาพูดถึงไร่อะ ไร่ละ สามจุดห้า กิโลกรัม แล้วก็ให้หน่วยในวงเล็บมานะคะ ในการแปลงว่าพื้นที่หนึ่งไร่เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ให้เราแปลงพื้นที่ของเราเนี่ยที่เป็นตารางเมตรให้เป็นไร่ก่อนจะได้ง่ายนะคะ จะได้เอาไปคิดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดได้นะคะ ขั้นตอนที่สองคือครูฝ้ายจะขอแปลงหน่วย โดยจาก หนึ่งพันหกร้อย จากข้อความที่เขาให้มานี้นะคะ ก็จะตีความได้ว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตร อ่า ตารางเมตรนะคะ ขออภัย ตารางเมตร เท่ากับหนึ่งไร่ ถ้า ที่เราหาได้นะคะ ที่ดินของลุงพิมพ์คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ตารางเมตรเนี่ย ก็จะจำนวนไร่ก็จะมีมากขึ้นเนาะ เทียบเลยค่ะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย คูณหนึ่ง แล้วส่วนด้วย หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เท่ากับกี่ไร่ตัดศูนย์คู่นี้ ตัดศูนย์คู่ที่สอง อ่า เอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนด้วย สิบหก ได้คำตอบออกมาคือ แปด ไร่ นะคะ ตั้งหารเลยก็ได้นะคะ ได้ แปด ไร่ แล้วก็มาดูการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดค่ะ ไร่ละ สามจุดห้า กิโลกรัม แต่ว่าลุงพิมพ์มีที่ดินอยู่ แปด ไร่ การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดก็จะต้องใช้เยอะขึ้น โดยใช้ เมล็ดพันธุ์ ข้าวโพด เท่าไหร่เอ่ย ไร่ละ สามจุดห้า กิโลกรัม มี แปด ไร่ คูณ แปด ไร่เข้าไปนะคะ จะได้ ยี่สิบแปด กิโลกรัมนะคะ แบบนี้เนาะ เป็นทศนิยมแล้วก็คูณแล้วมันจะเป็นจุดศูนย์นะคะ ครูฝ้ายจะขอเขียนแค่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นค่ะ สรุปคำตอบได้เลย เพราะฉะนั้นลุงพิมพ์ ต้อง เตรียม เมล็ดพันธุ์ ข้าวโพด อย่างน้อย ยี่สิบแปด กิโลกรัม โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดสุดท้ายในบทที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของการเรียนการสอนในบทวงกลม ครูฝ้ายก็จะอัดคลิปนะคะ ถ้าสะดวกครูฝ้ายก็จะอัดคลิป แบบฝึกหัดบทวงกลมมาให้เด็กๆนะคะ รอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ